ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนึงก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดหน้า TikTok ของเราเนาะใครที่ stream แล้วไม่มีคนดูเลยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็อาจจะเปิดการมองเห็นหน้า stream สดของคุณได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เลือกเลยเนาะเดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มคนดู stream สดตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับมีทั้ง 15 นาที 30 นาที 60 นาที 90 นาที 120 นาที 180 นาที และ 120 นาทีเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นแค่ 15 นาทีพอนะครับอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้า stream สดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100ก็แล้วกันเนาะอ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมก็จะสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จจะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอด stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ยอด stream สดของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ